กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องทุกทุกท่านนะครับ อาครับตอนนี้เวลา สิบสี่นาฬิกานะครับสี่สิบห้านาทีนะครับ แอดวิไลนะครับได้ตัวเลขแนวทางมาอีกแล้วสำนักหนึ่งนะครับ หลังรัฐบาลประกาศผลไปเมื่อวานนี้ มาเป็นสำนักแรกคือคนนอนทุ่งอีกแล้วนะครับปล่อยไปแล้วนะครับคนนอนทุ่งนะครับอ้าวจังใดกับคุณพ่อคุณแม่ก็ติดตามกันได้ นะครับคนนอนทุ่งปล่อยไปแล้วนะครับ หลังจากแตกห้างวดติดนะครับ เอามาในคลิปนี้นะครับแอดวิไลนะครับได้ตัวเลขแนวทางมาจากอสิน อ่าหลังจากแตกสามสองตรงๆคือกันนะครับอสินนี่เป็น นักคำนวณใหม่มาเปิดตัวทางช่องเฮาครับงวดนี้จะเป็นงวดที่สามแค่นั้นนะครับ อ่างวดที่ผ่านมาสามสองตรงๆนะครับลงล่างนะครับก็คือ อ่าเมื่อวานนี้เองนะครับมื้อนี้อสิน ได้คำนวณเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยตัวเลขแนวทางของเพิ่น เพิ่นก็เลยว่าอ่าคุณพ่อแอดวิไลคำนวณเสร็จแล้วอ่า อยากลง ให้ เอฟ ซี เบิ่ง คุณพ่อ ขอแย่งซีนแนวสั่นเอาบ่เป็นหยังนะครับแอดวิไลบ่ได้ว่านะครับที่ สำนักที่ติดตามทางช่องเฮาอยู่นี่ที่ปล่อยแนวทางมาทางช่องวิไลให้โชคนี่นะครับ แอดบ่มีแอดวิไลบ่มีได้ว่าหักบังสั่งเบียงนะครับคือสำนักใดส่งมาเร็วแอดวิไลก็จะลงให้เร็วทันทีนะครับ อ่าคือมาตามคิว อ่าการติดต่อไปก็ถือว่าติดต่อไปหลายสำนักนะครับ สำนักใดส่งมาเร็วนะครับอ่า สำนักใดส่งมาเร็วนะครับกะ ลงให้เร็วอ่ะก่อนจะมาทำคลิปนะครับแอดวิไลนะครับอ่านคอมเมนต์นะครับแต่ยังบ่ได้ตอบนะครับตอนนี้เพราะว่าแอดวิไลยังบ่มีเวลาตอบรอเป็นช่วงเย็นๆ อ่ามีคอมเมนต์นะครับเพิ่น อ่าได้โอนค่าสมุดปากกานะครับมาให้ อ่าคนนอนทุ่งนะครับแอดวิไลก็เลยได้ส่งอ่าหมายเลขบัญชีให้เพิ่นทางคอมเมนต์นะครับเพิ่นก็ได้ส่ง โอนเงินค่าสมุดปากกามาให้คนนอนทุ่ง อาจารย์ใดแอดวิไลก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณแทนคนนอนทุ่งเป็นอย่างสูงนะครับที่ เอฟ ซี นะครับบ่แรงน้ำใจนะครับมีน้ำใจให้กับ แนวทางคนนอนทุ่งนะครับแอดวิไลก็ดีใจแทนเพิ่นนะครับดีใจแทนเพิ่น ที่ เอฟ ซี มีน้ำใจนะครับให้ค่าสมุดปากกาของคนนอนทุ่งมานะครับ คนนอนทุ่งนี่คือแอดวิไลเคยเว้าแล้วเทื่อนึงนะครับบอกให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ฟังแล้ว สมสายาเพิ่นอีหลีนะครับเพิ่นนอนอยู่ทงหน้าเด้อครับ เอฟ ซี คนนอนทุ่งนี่นอนอยู่ทงหน้าเลี้ยงไก่เลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่ทงหน้านะครับแต่ว่าเพิ่นเป็นนักคำนวณ อ่าถือว่าเก่าแก่ สมัยตั้งแต่โดนนานมาแล้วนะครับเพิ่นก็ว่าปรับปรุงสูตรมาเรื่อยๆเฮาต้องพัฒนาตามสูตรเอาง่ายๆเพิ่นว่าตั้งแต่สมัยไอ้ ไอ้กองฉลากยังเป็นวงล้อนะครับนะเพิ่นว่าตั้งแต่พุ่นล่ะคุณพ่อวิไลนะครับเพิ่นเว้าให้ฟังนะครับ เพิ่นก็คำนวณมาเรื่อยๆ แรกๆนะครับที่จะรู้จักกันกับคนนอนทุ่งนี่ เพิ่นก็ว่ามีแต่คำนวณเองซื้อเองพอวิไลนะครับก็เลยได้มาติดตามทางช่องนะครับวิไลให้โชค อ่าเพิ่นก็เลยว่า อ่า เป็นถูกชะตากับคุณพ่อวิไลเพิ่นว่าถูกชะตากับคุณพ่อวิไลก็เลยอยาก อยากเอาแนวทางนะครับมาฝาก เอฟ ซี ทางช่องคุณพ่อวิไลถึกชะตาก็เลยส่งตัวเลขแนวทางนะครับมาให้ อ่าพ่อวิไลให้แอดวิไลนะครับลงตัวเลขแนวทางฝากตอนคุณพ่อคุณแม่กัน นี่คือว่าเรื่องของคนนอนทุ่งนะครับ อ่าขอขอกราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี นะครับขอบบุญขอบคุณแทนคนนอนทุ่งนะครับที่ส่งสมุด ค่าสมุดปากกามาให้น้ำใจเล็กๆน้อยๆเฮาบ่ว่ากันนะครับขอกราบขอบบุญขอบคุณแทนเพิ่นเป็นอย่างสูงนะครับ เอาครับมาในคลิปนี้อสินนะครับได้ส่งตัวเลขแนวทางมาให้ตอนพูดคุยกันอยู่นี่นะครับ คุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็นนะครับคงจะเตรียมสมุดปากกาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวทางแอดวิไลจะพาเขียนตัวเลขแนวทางนะครับ อ่าเพราะว่าคนเฮาบ่คือกันนะครับสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็นนะครับ อ่าเดี๋ยวทางแอดวิไลจะพาเขียนตัวเลขแนวทางนะครับ อ่ามาเบิ่งนำกัน นี่คือ อ่างวดที่ผ่านมาก็คือพึ่งเมื่อวานนี้ใหม่ๆสดๆนะครับอ่าแนวทางของอสิน นะครับ เป็นงวดที่สามแค่นั้นนะครับอ่าอสินนะครับเป็นงวดที่สามแค่นั้นนะครับอ่านี่แอดวิไลกะ ถ้าสำนักใดส่งมาแอดวิไลจะเขียนใส่สมุดกราฟิกไว้แบบนี้นะครับ อ่าสำนักใดนี่คือคนนอนทุ่งนี่ครับ อ่าส่งมาก็ลงให้ไปแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามารอติดตามกันนะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางนะครับ ของอสิน นะครับนี่คืองวดที่ผ่านมานะครับ วิ่งบนล่างเก้ากับสาม สามลงล่างนะครับแตกสาม สองตรงๆนะครับนี่คือสาม สอง นะครับของอสินงวดนี้เพิ่นว่าขอแย่งซีนเด้อคุณพ่อวิไล อ่าบ่ว่ากันนะครับก็คือสำนักใดส่งมาเร็วแอดวิไลก็จะลงให้เร็วนะครับ อ่าหลักฐานเก่านะครับเอาไว้ข้างๆกันเดี๋ยวทางแอดวิไลจะพาคุณพ่อคุณแม่เขียนใส่เวลาบ่โดนนะครับคุณพ่อคุณแม่แป๊บเดียว เอาครับงวดนี้อสินนะครับ สิบหกพฤศจิกายนนะครับวิ่งมาที่ สี่กับหก อ่าสี่กับหกนะครับ อ่าคุณพ่อคุณแม่ ถ้าจำได้เบิ้งคลิปคนนอนทุ่งไปเมื่อกี้นี่นะครับแอดวิไลได้ลงไป คนนอนทุ่งวิ่งมาที่สี่กับห้านะครับ แต่อสินวิ่งมาที่สี่กับหก ชนแล้วนะครับชน สี่ แล้วนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ชนกันที่สี่แล้วนะครับอสินวิ่งมาที่สี่กับหกนะครับอ่ะ เป็นแนวทางบนล่างนะครับ เป็นแนวทางสูตรมัดรวมบนล่างนะครับเอาคุณพ่อคุณแม่เบิ่งให้ดี เขียนตามเลยเด้อครับคุณพ่อคุณแม่ครับ ที่แคปหน้าจอไม่เป็นนะครับ อ่าวิ่งสี่กับหก เอาครับมาเบิ่งชุดจับคู่ของอ.สินกัน มีทั้งหมดเก้าชุดนะครับงวดนี้ชุดเต็มงวดที่ผ่านมามีสิบชุด งวดนี้มีเก้าชุดอ่าตามสูตรเพิ่นนะครับคู่แรก จับคู่ครับคู่แรก หกสี่ คู่ที่สองครับ หกห้า ต่อไปครับ สี่แปด หกเก้าครับ ห้าสาม เขียนตามเลยเด้อคุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็นครับ ห้าสี่ คือแอดวิไลบอกนะครับตอนนี้ชนกับคนนอนทุ่งที่สี่นะครับเลขวิ่งชนกันที่สี่นะครับ ต่อไปครับสี่สาม ต่อไปครับ ห้าห้า อ่ามีเบิ่นนำนะครับ เอฟ ซี ห้าห้า ย้ำว่าจับว่าเป็นชุดเต็มนะครับ เอฟ ซี จะพาว่าหลายตัวหลายชุด เพราะว่าเพิ่นมีเน้นย้ำให้อยู่แล้วนะครับปล่อยมาเป็นชุดเต็มนี้ดีที่สุด เฮาจะได้มีตัวเรียกนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ เอาครับมาแคปหน้าจอพร้อมกันทั้งของเก่าของใหม่นะครับ อ่าแคปหน้าจอกัน อ่าเบิ่งให้ดีนะครับเดี๋ยวทางแอดวิไลจะทวนให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับอ.สิน หลังจากแตกล่างสามสองตรงๆนะครับ อ่างวดที่ผ่านมาเพิ่นเน้นให้แค่สามคู่ครับเก้าสาม สามสอง หกสาม อ่างวดนี้นะครับหนึ่งอ่าสิบหกพฤศจิกายนนะครับวิ่งไปที่สี่กับหกแนวทางเป็นบนล่างสูตรมัดรวมครับ อ่าแนวทางสูตรจับคู่มีเก้าชุดนะครับหน่อยกว่า งวดที่ผ่านมานะครับงวดที่ผ่านมาสิบชุดนะครับ อ่าหกสี่ หกห้า สี่แปด หกเก้า ห้าสาม ห้าสี่ สี่สาม ห้าห้า หกสามมีเก้าชุด เดี๋ยวรอคุณพ่อคุณแม่รอเน้นย้ำโค้งสุดท้ายเดี๋ยวทางแอดวิไลสรุปให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามคือเก่า เอาตัวเลขแนวทางครับทวนให้ฟังเป็นที่เรียบร้อยนะครับแอดวิไลจะจากลาคุณพ่อคุณแม่กันไปล้ออ่าล่ออีกนะครับว่าสำนัก สำนักใดนะครับจะส่งตัวเลขแนวทางมาหลังจากปล่อยแนวทางออสินไปแล้ว สำนัก ใดนะครับส่งมาเร็วแอดวิไลก็จะลงให้เร็วเลยนะครับไม่มีการ คำว่าแย่งซีนกันนะครับ เอาง่ายๆคือสำนักใดส่งด่วนปล่อยด่วนนะครับ เอาแบบนี้เลยตรงชิ้นนะครับแอดวิไลก็คือชอบตรงชิ้นอยู่แล้ว นะครับบ่ได้ฮักบังสร้างเบียงฮัก ฮักนักคำนวณทุกท่านนะครับ แต่ว่าท่านใดส่งมาเร็วก็คือลงให้เร็วนะครับเอาแอดวิไลจะจากลาคุณพ่อคุณแม่กันไปนะครับ ในคลิปนี้ให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่อยู่ดีมีแห้งร่างกายสุขภาพแข็งแรงสู้ขู่สุขคนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ